สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NumfonGypsy เพจดวงดาวชีวิตความรัก และขอขอบคุณท่านที่ Subscribe กด like กด share และกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนในเดือนมีนาคม 2562 ซึ่งจะทำเป็น รายวันนะคะ ตามวันเกิด โดยจะเลือกจาก คลิปก่อนๆที่มียอดวิวสูงที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ทำไปตามวันที่มียอดวิวหรือยอดคนที่เข้ามาดูมากๆก่อน เพราะว่ามันแสดงถึงความสนใจ เมื่อมีคนสนใจเราก็อยากทำให้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคะ ดังนั้นใครอยากให้ทำวันไหนก่อนก็คงต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้คนที่สนใจเหมือนๆกันเข้ามาดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกำลังใจสำหรับฝนด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำเป็นรายวัน ทำไมไม่ทำเป็นแบบ ราศีหรือลัคนา เนื่องจากช่อง NumfonGypsy นี้จะเป็นการดูดวงด้วยโหราศาสตร์สากลนะคะ ทำให้คนที่คุ้นเคยกับโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เวลาเข้ามาก็มักจะงงว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีใดอะไรอย่างนี้ ฝนก็เลยตัดปัญหา ให้ดูเป็นแบบวันที่เกิดแล้วกันจะได้ ง่ายนะคะว่าคือเกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ตัดวันกันที่ตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เปลี่ยนวันกันเป็นแบบสากลเนี้ยค่ะ ไม่มีพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะคะ จะมีพุธเดียว เพราะว่าการดูแบบนี้เนี่ยมันเป็นดวงแบบ ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ มันเป็นการดูดวงแบบกว้างๆอะนะคะ มันก็ย่อมจะไม่ตรงกับ ทั้งหมดทุกคนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ใน วันเกิดในแต่ละวันเนี่ย อย่างจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะ มันก็จะมีแต่ละราศีอีก ก็มันก็จะต่างกันออกไปอะนะคะ ดวง พูดง่ายๆว่าถ้าอยากดูให้เป็นดวงที่เป็นของตัวคุณเองเนี่ย ก็ควรที่จะต้องดูเป็นแบบเป็นการส่วนตัวนะคะ ซึ่งฝนเลยลงลิงก์แพ็กเกจไว้ให้เลือกแล้วด้านล่างคลิปนี้นะคะ สนใจก็สามารถคลิกเข้าไปทำตามขั้นตอนในการจองคิวได้นะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถฟังได้เป็นแนวไปเฉยๆนะคะ มันไม่สามารถที่จะไปยึดเป็นดวงของตัวเองได้ เพราะมันเป็นดวงทั่วๆไป กระซิบกระซิบนะคะ มันไม่ใช่ดวงของคุณโดยเฉพาะอะค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้เกิดดราม่าว่าไม่เห็นจะตรงเลย ไม่เห็นจะใช่เลย ไม่เอานะคะ ไม่พูดค่ะ อันนี้มันเป็นดวงทั่วไปอะนะคะ คือมันจะกว้างเป็นทะเลเลยอะค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคน เอาละเรามาดูไพ่ของชาววันพุธกันดีกว่านะคะ ว่าในเดือนมีนาคม 2562 นี้ ดวงชะตาในภาพกว้างๆจะเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกอยากเตือนเรื่องอะไรนะคะ ชาววันพุธ เราทราบดวงชะตาของชาววันพุธในเดือนมีนาคมนะคะ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10โอเค ครบแล้วนะคะ ต่อไปก็มาดูหน้าไพ่กันนะคะ ใบที่1ได้ถ้วย3ใบที่2 The Emperor ใบที่3 2ดาบ ดาบ2หรือ2ดาบนะคะ ใบที่3อัศวินดาบ ใบที่4 Hangman ทำไมล่ะ ใบที่5 King ไม้เท้า ใบที่7 The Hierophant ใบที่8 4เหรียญ เหรียญ4ใบที่9ดาบ8ใบที่10 Justice โอเค ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ถ้วย3นะคะ ซึ่งเป็นไพ่เจ้าชะตา ถือว่าเป็นเดือนแห่งการพบปะเพื่อนฝูง การเข้าสังคม การสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ สนุกสนานมีความสุขนะคะ ทีนี้มาดูด้านการงาน มีไพ่คิงไม้เท้า แล้วก็ The Emperor บอกถึงการเป็นผู้นำความสำเร็จ การเป็นเจ้าของธุรกิจ การเจริญเติบโตและการมองไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ก็สามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าชาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งความคิด เจ้าแห่งสติปัญญา หากท่านใดยังเป็นลูกจ้างก็หมายถึงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ด้านลูกน้องบริวารก็อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ เพราะว่าตำแหน่ง ลูกน้องบริวารก็จะเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ก็ ไพ่ตำแหน่งปัญหาคือไพ่พระ The Hierophant อย่าให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าได้ทำผิดกฎระเบียบแบบแผนประเพณีหรือศีลธรรมอันดีใดๆนะคะเพราะว่ากรรมจะปรากฏเร็วแล้วก็อาจจะถูกตัดสินโทษได้ คือเพราะว่าไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ เขาเรียกว่าอะไร ไพ่ justice ไพ่แห่งความยุติธรรมปรากฏ นะคะ ก็ระวังเรื่อง เงื่อนไขสัญญาหากจะต้องเซ็นเอกสารสัญญาใดๆเนี่ยยังไม่อยากให้ทำในเดือนมีนาคมนี้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพุธจะเดินถอยหลังแล้วก็ควรงดจัดงานมงคลใดๆทั้งสิ้นยังไม่ควรจัดในช่วงนี้นะคะในเดือนมีนาคม ด้านการเงิน ก็ มั่นคงดีนะคะเพราะว่าได้ไพ่เหรียญ4แต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายไม่ควรลงทุนอะไรมากๆในช่วงนี้นะคะ ควรวางแผนทางการเงินให้ดีๆ ด้านความรัก ตำแหน่งคู่ครองคนรักเนี่ยได้ไพ่อัศวินดาบ ระวังการมีปากเสียงกับคนรักนะคะเพราะว่าคนรักอาจจะต้องการความชัดเจนอยากจะคอมมิตว่าคุณจะเอายังไงกันแน่เพราะมีไพ่ดาบสองปรากฏขึ้นมันหมายถึงรักที่มีสองทางเลือกหรือรักที่เป็นคู่ขัดแย้งหมายถึงความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีความขัดแย้งอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ในตำแหน่งความในใจของชาวพุธเนี่ยก็เป็นดาบ8อีกเขาเรียกว่ากำลังอยู่ในภาวะจำยอมที่ต้องอดทนน่ะไม่สามารถทำอะไรได้ นะคะก็ต้องชั่งใจให้ดีนะคะ ใช้ใจที่ยุติธรรมใจที่เป็นกลางการรับฟังอย่างเห็นอกเห็นใจคู่ครองคนรักก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ มาดูด้านสุขภาพกันบ้างก็ ระวังเจ็บป่วยด้วยโรคหวัดโรคภูมิแพ้ หรือไม่ก็ปวดหัว จากความเครียด การคิดวิตกกังวลมากไปนะคะให้ระวัง เพราะว่า มีไพ่ ดาบ8เกิดขึ้นกับ The Emperor เป็นไพ่ที่ใช้ความคิดมากๆนะคะก็จะทำให้ปวดหัว สรุปว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะก็จะเป็นเดือนของความก้าวหน้าในด้านการงานการเงินมั่นคงความรักก็ระวังปากเสียงนะคะก็อารมณ์ร้อน ให้ค่อยพูดค่อยจากันด้วยเหตุผลนะคะ สุดท้ายฝนก็ขอให้ชาววันพุธมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยตลอดเดือนมีนาคม 2562 กันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้นะคะเมื่อคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ทราบก่อนใคร พบจะบอกเรื่องราวดวงดาวจะบอกเหตุการณ์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ